สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาอยู่กับนุชในช่องนุชรถมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้นุชจะพามาดูรถเข้ามาใหม่นะคะ ทางเพชรยนต์เราอย่างที่แจ้งเลยนะคะ มีรถเข้ามาใหม่เยอะมากๆเลย และเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ บอกเลยว่าทางเพชรยนต์เรานะคะ ขายเป็นอันดับหนึ่งเลยนะสำหรับตอนนี้ และนี่ก็เข้ามาอีกแล้วนะคะสำหรับสีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะคะ เป็น หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า ด้วยนะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถรับแคมเปญรถโดนใจได้เลยนะ ดอกเบี้ยที่เริ่มต้นอยู่ สองจุดเจ็ดเก้า หรือ สองจุดห้าเก้า นั่นเองนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีออกรถศูนย์บาทเอารถฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะรถสวยๆรถเดิมๆสภาพสวยๆ การันตีในเรื่องของโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเลยนะคะและที่สำคัญได้เป็นไมล์เดิมไมล์แท้จากโรงงานนะคะ คันนี้ไมล์ที่วิ่งใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะคะ ถือว่าวิ่งใช้งานน้อยนะ คันนี้บอกเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดรอบคันนะคะ กับตัวรถ Toyota Corolla Altis คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีรับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดกันต่อนะสำหรับตัวนี้จะได้เป็นไฟหน้านะคะ เป็น multi-reflector สวยๆ มาพร้อมตัวนะคะ กระจังหน้าสีโครเมียม เป็นโฉม minor change แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ การใช้งานถือว่า สภาพใหม่นะดูแลดีในส่วนของกันชนด้านหน้าไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว กันชนสวยๆเดิมๆนะคะ จากตัวโรงงาน นะคะ แล้วก็ด้านหน้าตัวรถไม่มีรอยชนหนักแน่นอนนะบอกได้เลยนะคะคันนี้มาในส่วนของตัวแม็กตัวนี้จะได้เป็นแม็กจากเอ่อโรงงานนั่นเองนะคะ ได้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ได้แม็กขอบ สิบหก ยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้นนะคะ ดอกยางนะคะ ให้เห็นเลยยางปี ยี่สิบสอง นะคะ สัปดาห์ที่ ศูนย์สอง นะ เอ่อสัปดาห์ ศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้ยางปี ยี่สิบสอง ดอกยางวิ่งใช้งานได้ยาวๆนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางนะคะ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าดอกยางวิ่งใช้งานได้อีกประมาณ สอง ปีเลยนะคันนี้ ถัดมาตัวแม็กนะคะ แม็กเดิมแม็กสวยจากโรงงานเลยนะตัดขอบนะคะ สีเงิน เงินเทานั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวรูน็อตทั้งหมด ห้า รูนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ รอบคันเลย ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยๆนะคะ ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยขีดขูดเลยด้านข้างตัวรถ สภาพสวยงามมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ มือเปิดประตูจะได้เป็นสีขาวพร้อมสีโครเมียมตัดให้ เพื่อความดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ กระจกทั้งสี่บานคันนี้ได้เป็นกระจกเดิมจากโรงงานทั้งสี่บานรอบคันสวยๆ บอกเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ การันตี รถสวยโปรโมชั่นดีนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า สวยๆเลย ถัดมาด้านหลังตัวรถ ตัวนี้จะได้เป็นไฟนะคะ ไฟด้านหลังเป็นไฟ แอล อี ดี ด้านหลังให้นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าตัวโฉม Minor Change เขาจะทำไฟด้านหลังมานะคะ เป็นเหมือนสีโครเมียมตัดขอบตรงนี้เพื่อความดูสปอร์ตยิ่งขึ้นให้ด้วยนะคะ และถัดลงมาจะได้เป็นตัวไฟทับทิมด้านล่างโลโก้ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ Corolla Altis ข้างด้านหลังอยู่ครบหมดเลยนะคะ คันนี้ไม่มีรอยตำหนิเลยสวยๆ ด้านกันชนด้านหลังไม่มีรอยชนหนัก ไม่มีรอยเกล็ดหินอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีในเรื่องของโครงสร้างจากรถคันนี้ได้เลยสวยๆนะคะ ถัดมาด้านหลังเลย ตัวนี้นะคะได้เป็นแม็ตนะคะ แม็ตเดียวกัน แม็ตโรงจากโรงงานทั้งสี่ล้อ ยางปี ยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อด้านหลังก็เดิมแท้นะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอน ไม่มีรอยสนิมขึ้นด้วยนะคะ โครงสร้างสวยๆเลยนะ คันนี้บอกเลย ถ้าใครที่กำลังมองหาหรือว่าเป็นสาวก Toyota Corolla Altis ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ เผื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้าใหม่นั่นเองนะ ในส่วนของคอนโซลด้านข้างประตูตัวนี้ได้เป็นของเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยขีดขูด ไม่มีร่องรอยการขีดขูดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โครงสร้างได้เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานน็อตเดิมน็อตแท้จากโรงงานนะคะ สวยๆเลย มาในส่วนของตัวเบาะด้านหลัง คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสวยๆใหม่ๆ ไม่มีร่องรอยการขีดขาดใดๆทั้งสิ้น รถสภาพสวย การันตีในเรื่องของโครงสร้างและสภาพแน่นอนนะคะ ตัวนี้ ถัดมาด้านข้างประตูด้านตัวนี้บ้างนะคะ อย่างที่แจ้งได้เป็นโครงเอ่อในส่วนคอนโซลด้านข้างได้เป็นเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดขูดใดๆทั้งสิ้นนะคะ โครงสร้างน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีแกะไม่มีพ่น คอนโซลด้านหน้าไม่มีร่องรอยการขีดขูดนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ ตัวเป็นสีดำพลาสติกสีดำไม่มีร่องรอยการขีดขูดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สวยงามนะคะ ตัวนี้ได้เป็นที่เก๊ะเก็บของนะคะ ใช้งานเปิดปิดได้สวยนะคะ นี่ใครที่กำลังสนใจหรือว่ามองหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยคันนี้อยากแนะนำมาก ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยสวยรถสวยนะ ไม่ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ ต้องรีบติดต่อนุชเข้ามาเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถนะคะ บอดี้ด้านในนะคะ ว่าคันนี้จะได้เป็นออปชันและบอดี้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในตัวรถกันต่อ มาเลยค่ะ นี่เลยอย่างที่แจ้งว่าสภาพภายในรถก็สวยแล้วนะคะลูกค้าจ๋าบอกเลยว่าได้เป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆแบบนี้ให้นะคะ เบาะสภาพใหม่ไม่มีร่องรอยการขีดขาดใดๆทั้งสิ้นนะ การันตีได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวนุชมามาให้ดูนี่นะคะ สตาร์ทเครื่องขึ้นมาลูกค้าไมล์ที่เห็น หนึ่งแสนแป ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ กิโล ได้เป็นไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ power ให้นะคะ มีปุ่มกดลดเสียงเพิ่มเสียงให้ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยตัวนี้นะคะ เป็นโฉมของ Minor Change ตัวใหม่เนาะ จะได้เป็นตัวที่ หน้าจอแบบสัมผัสแบบกว้างขวางเนาะ สามารถกดปุ่มได้แบบสะดวกสบายไม่ต้องหมุนแล้วนะคะ เราก็เวลาเราขับรถอยู่นะ เพิ่มแบบความปลอดภัยให้เราด้วยในการที่เราจะกดลดเสียงเพิ่มเสียงหรือว่าเปิดวิทยุนะคะ เพราะว่าเรากดแบบนี้เราสามารถกดได้เต็มมือเลยนะคะ ไม่ต้องแบบมองดูว่ากดถูกหรือกดผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เขามีให้แล้วสวยๆแบบนี้นะคะ กับรุ่นใหม่ตัวนี้เลย สวยเดิมนะคะ ลูกค้าถัดลงมานะคะที่ ตัวนี้ที่เปิดแอร์นะคะ ตัวนี้ได้เป็นแบบ นี้เลยออโต้ นะคะ แบบหมุนปรับได้สี่ระดับแบบนี้ใช้งานได้ทั้งหมดเช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะ จะได้เป็นเกียร์แบบออโต้ให้ด้วยนะคะ ตัวเอ่อที่จับตรงนี้ก็ใหม่ๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดขาดใดๆทั้งสิ้น นะคะ อย่างที่แจ้งเลยว่ารถของเรานะคะ สภาพสวยทุกคันเลยนะ ไม่มีร่องรอยการขีดขาดหรือว่าไม่มีร่องรอยชนหนักแน่นอนนะคะ เราเก็บงานให้ลูกค้าอย่างสวยงามนะ ไม่มีการันตีในเรื่องของโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมนะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานรอบคันเลย คันนี้การันตีได้นะคะ สภาพสวย ราคาสวยนะคันนี้ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนั่งแบบสะดวกสบายนะคะ ได้สี่ สามท่านสี่ท่านแบบสะดวกสบายได้เลย ไม่แออัดแน่นอนนะคะ ภายในตัวรถตัวนี้จะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ ขออภัยในความมืดด้วยนะคะ ลูกค้าพอดีตรงนี้แสงมันเข้าไม่ถึงเนาะ แต่ถ้าใครอยากเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวนุชส่งรูปรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดูเลย คันนี้นะคะ สวยๆเดิมๆ สำหรับถัดมานะคะ ด้านหลังตัวรถที่เก็บสัมภาระเลยลูกค้า ตัวนี้นะคะที่เก็บสัมภาระคือกว้างขวางมากๆ อย่างที่แจ้งเนาะว่า Toyota Corolla Altis นะคะ กว้างขวางที่เก็บของก็กว้างขวางมากเช่นเดียวกัน เรามาดูในส่วนของโครงสร้างนะคะน็อตเดิมน็อตแท้นะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะเกิดใดๆทั้งสิ้นเลยสภาพเดิมๆสวยๆนะคะ แล้วก็ภายในตัวรถนะคะน็อตด้านในนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นเช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยเดิม นะคันนี้ อ่ะถัดมาตัวนี้จะได้เป็นยางอะไหล่มีให้นะคะ แม่ลงแม่แรงนะคะ ภายในตัวรถนะ ตรงนี้รอยเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมไม่มีร่องรอยการชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ สวยๆเลย ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อนุชเข้ามาได้เลย ตามเบอร์โทรด้านล่างมาดูรถได้นะคะ ที่เพชรยนต์ของเราตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ และเสรีไทย เก้าสิบห้า นั่นเอง ศูนย์รวมรถมือสองคัดเกรดแล้วทุกคันนะคะ บอกเลยว่าต้องที่เพชรยนต์เท่านั้น พร้อมดอกเบี้ยพิเศษก็ที่เพชรยนต์เท่านั้นเช่นเดียวกันนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า คันนี้ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ ตัวนี้สามารถผ่อนแบบสบายๆได้ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่อง คันนี้กันบ้าง มาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่อง นะคะมาภายในห้องเครื่องคันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้เป็นห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ สภาพเครื่องเดิมๆนะคะ ตัวนี้นะคะทั้งหมดสี่สูบเนาะให้เห็นกัน ภายในห้องเครื่องไม่มีรอยคราบสนิมเลยนะคะ สวยๆเดิมๆ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะน็อตเดิมน็อตแท้รอยเม็ดองเม็ดอาร์ตก็เดิมๆทั้งรอบคันเลย สภาพสวยนะคะ ตัวนี้แจ้งเลยว่าสภาพสวยจริงๆนะคะ ถ้าใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาดูรถได้นะคะ ด้านข้างตัวนี้รอยเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมๆรอยต่างๆเดิมหมดเลยนะคะ และน็อตเดิมน็อตแท้จากโรงงานทั้งหมดเช่นเดียวกันนะถ้าสนใจนะคะคันนี้ติดต่อเข้ามานะคะ ตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะ หรือว่าแวะมาดูที่เพชรยนต์ของเราได้เลย อยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง และเสรีไทย เก้าสิบห้า นั่นเองนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ เผื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้าใหม่ของทางเพชรยนต์เรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นุชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ